สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับแอดมินอุปกรณ์ไอทีราคาถูกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มีกล่อง Android Box นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ต้องการใช้งานกล่อง Android Box เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะไปใช้งานรุ่นไหนนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ให้สเปคมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมมาในรุ่นของ A95X R3 นั่นเองนะครับเป็น CPU จากฝั่ง Rockchip นะครับก็คือตัว RK3318 นั่นเองนะครับและที่พิเศษมากๆเนี่ยให้แรมสูงสุดถึง4 GB นะครับแล้วก็ตัว ROM เนี่ยให้มาสูงสุดถึง64 GB เลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราจะไปแกะกล่องดูด้านในกันนะครับว่าเจ้าตัว A95X R3 ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงและสเปคที่ให้มาเนี่ยจะเต็มมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูด้านในกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีสกรีนนะครับคำว่า Smart TV Box นะครับก็เป็นแบบเรียบๆเนาะในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นโมเดลตัว A95X R3 นะครับแล้วก็ตัว CPU เนี่ยใช้จากฝั่ง Rockchip นะครับตัว RK3318 นั่นเองนะครับตัว GPU นะครับใช้ Mali ตัว 450 นะครับตัว RAM นะครับให้สูงสุดถึง4 GB เลยนะครับแล้วก็ตัว ROM เนี่ยให้มาสูงสุดถึง64 GB นั่นเองนะครับตัว Wi-Fi นะครับยังคงรองรับทั้ง 2 ย่านความถี่นะครับก็คือ 2.4G แล้วก็ตัว 5G นั่นเองอุปกรณ์ต่างๆที่ในตัวเครื่องแถมมาให้นะครับก็จะมีตามที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปไล่ดูกันทีละชิ้นเลยนะครับผมชิ้นแรกนะครับด้านซ้ายมือผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวคู่มือ manual นั่นเองนะครับก็บอกเกี่ยวกับการ setup ตัวเครื่องเบื้องต้นนะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของรีโมทนะครับรีโมทเนี่ยยังคงดีไซน์เหมือน A95X ในหลายๆรุ่นนะครับผมมีคีย์ลัดตรงนี้นะครับตัว YouTube กับ Netflix มาให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถจูนสัญญาณรีโมททีวีของเราเข้าไปได้ 1 ชุดนั่นเองนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับในส่วนของสาย HDMI นะครับยังคงแถมเป็นแบบ Full HD ธรรมดานะครับยังไม่ใช่ 4K เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับตรงนี้นะครับใช้เป็นไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับแต่เป็นหัวกลมแบบเล็กนะครับไม่ใช่แบบใหญ่นะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยมีสกรีนคำว่า A95X นะครับแล้วก็มีการเล่นลวดลายนะครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุดเลยนะครับจุดแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ TF card นะครับแล้วก็ช่อง USB 3.0 นะครับมี USB 2.0 มาให้อีก 1 ช่องนะครับแล้วก็ช่องอะแดปเตอร์ DC นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่อง HDMI นะครับช่อง LAN นะครับ RJ45 นะครับที่ support Ethernet สูงสุดที่ 100 เมกเท่านั้นนะครับแล้วก็พอร์ต Optical นะครับแล้วก็พอร์ต AV นะครับเอาไว้เชื่อมต่อทีวีรุ่นเก่าๆได้นั่นเองนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีรูระบายความร้อนนะครับทั่วเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เป็นรูเอาไว้ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีบอกนะครับโมเดลของตัวเครื่องนะครับ CPU นะครับตัว RAM ตัว ROM นั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเราจะไปดูการใช้งานจริงด้านในของเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้กันนะครับว่าจะเหมาะสมที่เอาไว้เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับมือใหม่หรือเปล่านะครับแล้วมันสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมๆกันเลยตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้า UI ของเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้แล้วนะครับผมซึ่งตระกูล A95 เนี่ยจะค่อนข้างออกแบบ UI มาให้ support กับรีโมทเดิมพอสมควรนะครับทำให้การเลื่อนหาแท็บเมนูต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเราจะไปดูหัวข้อหลักๆกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้สเปคเป็นยังไงและมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวข้อหลักๆกันก่อนนะครับเช่นหัวข้อของการตั้งค่านะครับผมในส่วนของเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตเนี่ยตามสเปคของตัวกล่องนะครับก็คือสามารถ support Wi-Fi ได้ 2 ย่านความถี่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 2.4G หรือ 5G นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของหัวข้อค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับในหัวข้อของ Display ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้ามาปรับ Resolution ได้นะครับคือความละเอียดของหน้าจอนั่นเองการแสดงผลนะครับถ้าทีวีรองรับ 4K เนี่ยก็สามารถตั้งค่าเป็น 4K ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Color นะครับตรงนี้ก็ดูสเปคของทีวีทีนึงนะครับว่าสามารถ support การแสดงแบบไหนได้นะครับก็เข้ามาปรับตรงนี้ได้นั่นเอง และในการซูมนะครับตรงนี้นะครับในกรณีที่ตัวหน้าจอนะครับมีอาการล้นขอบออกไปนะครับเราก็สามารถเข้ามาบีบหรือเข้ามาปรับตรงนี้ได้นะครับให้มันพอดีกับหน้าจอเรานั่นเอง และในส่วนของ Advanced Setting นะครับตรงหัวข้อนี้ถ้าเราอยากปรับพวก Contrast พวกโทนต่างๆให้สีภาพเนี่ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเราจะสามารถปรับตามหัวข้อพวกนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมและในส่วนของเกี่ยวกับนะครับในหัวข้อของ Wireless Update เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับในกรณีที่โรงงานมีการปล่อย ROM ตัวอัปเดตออกมาเนี่ยเราสามารถอัปเดตผ่านหัวข้อนี้ได้เลยนะครับอย่างกรณีนี้นะครับเนี่ยตัวโรงงานมีการปล่อยออกมานะครับเราก็สามารถกดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งตัว ROM นะครับที่มีมาให้ในเครื่องได้เลยนั่นเองในส่วนต่อมานะครับก็จะมีบอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับเป็นตัว A95XR3 นั่นเองนะครับแล้วก็ Android เนี่ยเป็น Android เวอร์ชัน9 แล้วนะครับแล้วก็เปิดโหมดพัฒนาตัวนี้ได้นะครับนี่นะครับกดเปิดโหมดพัฒนาไว้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถ support ตัวบลูทูธได้นะครับแล้วก็วันที่และเวลานะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเลือกเป็น time zone ที่+7นะครับจะตรงกับบ้านเรานั่นเอง ในส่วนของภาษานะครับก็รองรับหลากหลายภาษาเลยนะครับตรงนี้ผมปรับเป็นไทยไว้นะครับรองรับเมนูไทยได้เต็มระบบเลยครับผม ในส่วนของแป้นพิมพ์และภาษานะครับตรงนี้ก็เช่นเคยนะครับ Android 9 เนี่ยเขาจัดการไว้ให้หมดแล้วนะครับเราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรแล้ว ในส่วนของเสียงนะครับเสียงตรงนี้นะครับผมเลือกปรับเป็นออโต้ไว้นะครับในกรณีที่อยากปรับแต่งเองเนี่ยก็เข้ามาเลือกตรงหัวข้อกำหนดเองนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกเป็นอัตโนมัติไว้นะ ต่อมานะครับผมในส่วนของ Input นะครับ การควบคุม HDMI นะครับ CEC นั่นเองในกรณีที่เราต้องการให้รีโมททีวีเนี่ยควบคุมตัวกล่องไปได้ด้วยเนี่ยเราก็เข้ามาเปิดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บข้อมูลนะครับ ที่เก็บข้อมูลก็คือเป็นตัว ROM ภายในของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 นะครับ การแสดงผลเนี่ยก็จะแสดงแค่ 58 จิกนะครับ เพราะว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยถูกดึงไปใช้กับ OS นั่นเอง ต่อมานะครับในส่วนของการรีเซ็ตนะครับ ก็เช่นเคยเหมือนที่เคยแนะนำไปนะครับ ในกรณีที่ตัวกล่องเนี่ยอาจจะมีอาการรวนหรืออาการเอ๋อมากๆเนี่ยเราก็สามารถรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานผ่านหัวข้อนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และในส่วนของ Advanced Setting นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับตัว Launcher นะครับ ในกรณีที่เราลง Launcher เพิ่มเติมไปเนี่ยก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะให้ Launcher ตัวไหนเป็นหน้าหลักนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ในส่วนของรีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ อุปกรณ์ตัวที่ใช้งานผ่านบลูทูธนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอยนะครับ ตัวเมาส์บลูทูธลำโพงบลูทูธเนี่ยเราสามารถเข้ามาจับคู่ผ่านหัวข้อนี้ได้นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของการตั้งค่านั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการดูระบบต่างๆ โดยรวมของตัวกล่องนั่นเองนะครับ ในส่วนของหัวข้อเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาเช็คตัวเฟิร์มแวร์ของตัวกล่องได้นะครับ ในหัวข้อของ Wireless Update นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่าตัวกล่องเนี่ยมีการปล่อยเฟิร์มแวร์ตัวใหม่มาให้เราอัปเดตแล้วหรือยังนะครับ ในกรณีนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทำการติดตั้งนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆ ของตัวกล่องที่เราได้ตั้งไว้แล้วนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เป็นค่าพื้นฐานต่างๆ ของตัวกล่องนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ การสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ผ่านตัว Air Mouse นะครับ ว่าเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้สามารถ support ตัว Voice Control ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ Open YouTube ตัวกล่องก็สามารถ support นะครับการสั่งงานด้วยเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเราสามารถซื้อ Air Mouse แยกเนี่ยมาใช้การสั่งงานด้วยเสียงผ่านตัวกล่อง A95X R3 ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคต่างๆของเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้กันนะครับ ในหัวข้อของ System นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเป็นตัวชิปจากฝั่ง Rockchip นั่นเองนะครับ แล้วก็มาในโมเดลของ A95X R3 นะครับ แล้วก็ตัว RAM เนี่ยมีสูงสุดถึง4 จิกนะครับ แล้วก็ตัว ROM เนี่ยเป็นรุ่น 64 จิกนั่นเองนะครับ ในส่วนของ CPU นะครับยังคงใช้ตัว A53 นะครับ ก็คือเป็น CPU ของเจ้าตัว RK3318 นั่นเองนะครับ CPU เนี่ยให้มาสูงสุดถึง 4 core เลยนั่นเอง ในส่วนของ Display นะครับ ตรงนี้ใช้ Mali 450 MP นะครับ ก็เป็น GPU ตัวกลางๆนะครับ สามารถดูหนังพื้นฐานได้นะครับ ดู IPTV ทั่วไปได้ ดู YouTube 4K ได้นะครับ ไม่ถึงกับน่าเกลียดเลย และในส่วนของ Network นะครับ ก็จะมีแจ้งไว้ว่าสามารถ support ตัว Wi-Fi 5G ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Android นะครับ ก็เป็น Android เวอร์ชัน9 แล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของความร้อนนะครับ Rockchip เนี่ยจะมีความร้อนที่ค่อนข้างสูงกว่า Amlogic อยู่เล็กน้อยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมเปิด test เครื่องมาประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงแล้วนะครับ ความร้อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 องศาปลายๆเท่านั้นนะครับ ผมก็ถือว่าไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้เย็นจนเกินไปนั่นเอง ในส่วนของ DRM Info นะครับ ในหัวข้อของ Security Level เนี่ยยังคงรองรับเพียง L3 เท่านั้นนะครับ ก็คือไม่สามารถ Support Netflix 4K ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Root Status ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ คือตัว ROM เนี่ยได้มีการปลดล็อกมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการลงแอปพลิเคชันแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ย ก็สามารถทำบนเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้ได้อย่างอิสระเลยนะครับ เพราะว่าตัว ROM เนี่ยปลดล็อกมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ในส่วนของการ benchmark ตัว CPU นะครับ ในส่วนของ Single Core เนี่ยก็สามารถทำคะแนนสูงสุดไปได้ถึง 497 คะแนนนะครับ และในส่วนของ Multi Core เนี่ยก็สามารถทำคะแนนสูงสุดไปได้ถึง 1,287 คะแนนนะครับผม ซึ่งก็เป็นคะแนนในระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้ต่ำมากแล้วก็ไม่ได้แรงมากจนเกินไป ก็เหมาะสำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของคะแนนรวมนะครับก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้นะครับ ซึ่งคะแนนสูงสุดที่ตัวกล่องทำไปได้เนี่ยสามารถทำไปได้สูงสุดถึง 25,872 คะแนนเลยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไป test การใช้งานต่างๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube 4K นะครับ หรือการเล่นไฟล์ 4K หรือการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ว่าเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้จะสามารถทำออกมาได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในพร้อม ๆ กันเลย
Let's go. Round one. Fight! Not that easy.
ในส่วนของการ test speed อินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi ตัว 5G นะครับกับสาย LAN ไว้นะครับ เป็นการ test ทั้ง 2 อย่างนะครับ ในส่วนของการ test Wi-Fi ตัว 5G เนี่ยตัวกล่องนะครับในขาดาวน์โหลดเนี่ยทำไปได้สูงสุดที่ 46.7 เมกนะครับ และในส่วนของอัปโหลดเนี่ยสามารถทำไปได้สูงสุดที่ 39.9 เมกนั่นเองนะครับในการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัว 5G และในการเชื่อมต่อผ่านสายแลนนะครับ ตัวกล่องนะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดในขาดาวน์โหลดไปได้ที่ 94 เมกนะครับ และในส่วนของอัปโหลดเนี่ยสามารถทำไปได้สูงสุดที่ 95.4 เมกนั่นเองนะครับ ยังไงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ผมแนะนำให้เชื่อมต่อผ่านสายแลนนะครับ จะได้ความเร็วที่มากกว่านั่นเอง ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล่อง Android Box อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มาจากฝั่ง Rockchip นั่นเองนะครับ มาพร้อมชิป CPU RK3318 นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็คือดู IPTV ทั่วๆไป ไม่ได้ต้องการใช้งานที่หวือหวามากนักนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าให้สเปค RAM เนี่ยมาถึง4 จิกเลย แล้วก็ตัว ROM เนี่ยให้มาถึง 64 จิกเลยนะครับ ในราคาเพียงพันต้นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะมีขึ้นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเจ้าตัว A95X R3 ตัวนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมคลิปอุปกรณ์ไอทีราคาถูกเป็นครั้งแรกเนี่ยผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ